ครับผมสวัสดีครับ นี่คือ พิกัดอุดรธานีนะครับผม ก็ ขอ แสดงความยินดีสำหรับ FC ของเรานะครับ ลูกค้าของเราก็โชคดีแล้วครับผม สวยงามมากครับ ถ้าใคร สนใจอยากจะได้น้ำนะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับ เบอร์โทรผมก็ 0892784255 นะครับ น้ำเยอะน้ำแรงนะครับ แรงนี้นะครับ ไม่มีผิดหวังนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากทีมงานไว้ด้วยนะครับ บุญมีบาดาลนะครับ บริการด้วยจรรยาบรรณนะครับ คุณธรรมจรรยาบรรณมา ก่อนนะครับผม ความจริงใจกับลูกค้านะครับ